Hand me that coolant.
หยิบน้ำยาหล่อเย็นมาให้หน่อย
Did it
แล้วมัน
hurt,
เจ็บไหมเจสัน
Jason?
<laughs> When I fell from heaven?
ตอนฉันตกจากสวรรค์น่ะเหรอ
When you came back to life,
ตอนนายกลับมามีชีวิตอีกครั้ง
did the Lazarus Pit hurt?
บ่อลาซารัสทำให้เจ็บไหม
It changed me.
มันเปลี่ยนฉัน
Hey,
เฮ้ย ลาซารัสไม่ได้ช่วยให้ได้บรูซคืนมานะทิม
Lazarus isn't gonna bring Bruce back, Tim.
Who's to say he doesn't want us to try?
แล้วใคร บอกกันว่าเขาไม่อยากให้ลองอ่ะ ผม
Okay.
โอเค
Bruce
บรูซ
isn't this bike.
ก็เหมือนโมไซค์นี่
You can't just
นายจะเปลี่ยนอะไรทุก อย่างแล้วหวัง
change everything out and expect things to work like they did.
ให้มันกลับมาเป็น เหมือนเดิมไม่ได้หรอกนะ
Then what am I supposed to do?
งั้นผมควรจะทำยังไง
Try grieving.
พยายามยอมรับมัน
All right, Belfry, where am I headed?
อาราเบลฟี จะให้ฉันไปไหนล่ะ
By cross-referencing the isotope in the key with Gotham architecture records,
จากไอโซโทปที่ติดจาก กุญแจชี้ว่ามี ส่วนประกอบของสิ่งปลูกสร้าง
we've managed to narrow it down to a location.
ในกอตแธม และผมจำกัดวงให้แคบลง
I'm sending you the coordinates now.
เดี๋ยวส่ง พิกัดให้
Great.
เยี่ยม
Thanks, Belfry.
ขอบคุณนะเบลฟี
Hopefully we'll find some answers.
หวังว่าจะได้คำตอบนะ
นี่ให้นิ้วโป้ง
นี่โทษทีฉันหันหลังให้นายอ่ะ <laughs> อีกรอบได้ไหม
<chuckles>
พอดีไม่ทันได้มองอะไปตัดหัวเกมตอนไหนอ่ะนายวิ่ง่
นี
นั่นมันท่าเชียร์ลีดเดอร์
<chuckles> ใช่ลีดเดอร์
ไป 1 2 3พร้อมไปโดดเย่ ไปเลยโอเค EP นี้เรามาอยู่กับบาบาร่าและดิกอีกครั้งนะ แต่ในรอบนี้เราจะสลับร่างกันนิดหน่อยนะ โดยดิกเขาไป ดูดิกเด็กลงนะ <laughs> เพราะดิกไปตัดผมมาใหม่
เออ
ส่วนบาบาร่าก็ย้อนกลับมาใส่ชุดเดิมอีกรอบ
เงา
ครั้งนี้เหมือนเราจะมาย้อนวัยกันอีกครั้งนะ
ดึง
เป็นวัยเด็กวัยใสกันทั้งคู่เลยนะ โอเค ที่เราเล่น กับโรบินไปเนี่ยมันยังไม่จบอีกเหรอภารกิจ <laughs> ตายแล้ว ฉัน อุตส่าห์เล็งภารกิจฮาร์ลีควีนไว้ ช่วยไม่ได้ มาทำตรงนี้ก็ได้ โอ้แผนเปลี่ยนกระทันหัน โง่ฉันเห็นนายเหินแล้ว
เออ
เฮ้ยนายจะตก
อ๋อกระแสลมแปรเปลี่ยน
เขาเรียกแปรปรวน
<laughs>
Belfry, I made it.
เบฟี่ฉันมาถึง แล้ว
Now to find that door.
ทีนี้ก็หาประตูกัน
It will probably be well hidden.
อาจซ่อนไว้เป็นอย่าง ดีนะจำกรของสภาไว้
Remember the court rhyme. The Court of Owls is watching.
ด้วยว่า สภานกฮูกเฝ้ามอง
From inside Gotham's walls.
จากภายในกำแพงของกอตแทมเข้าใจ
Got it.
Glowing, check.
แล้ว
Creepy, check. Probably the door.
If someone sees you placing these files, they'll have to
ถ้ามี คนเห็นคุณใส่ไฟล์เนี่ย
นี่ไม่ใช่ประตูเหรอ
เขาจะ ลบมันทิ้งทันที
Copy that. Thanks.
รับทราบ
ไปไหนน่ะ
ไปกด
Belfry, we're good here. The files are on the server now.
I confirm.
เจอไหมโรบิน เอ้ยโรบินว่างั้น ลืม
เออ
ก็ช่วยไม่ได้อ่ะฉันเคยทำงานกับนายตอนที่นายเป็นโรบินนี่ดิก ตอนนี้นายเป็นไนท์วินแล้ว นายไปมีแฟนใหม่แล้วนายเปลี่ยนชื่อเป็นไนท์วิน เออ
เออ
There we go.
อ้าว นายจะไม่เข้ากับฉันเหรอ เฮ้ย <laughs>
เออ
ก็
เข้าไปสิ
เพราะแบบนี้ไงฉันถึงเลิกกับนาย นายปล่อยให้ฉันทำงานคน เดียวอีกแล้ว
Belfry, I'm in.
ดูเหมือนที่ซ่อนของสภานี่จะไม่มีใครนะ
Looks to be some sort of court hideout. It's empty.
Strange location for it.
พอมีอะไรที่จะเป็น เบาะแสได้ไหม
Any indication of what they were doing there?
ว่าเขามาทำอะไรที่นี่อ่ะ
Let me take a look.
ขอดูแป๊บ ที่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไหนดูซิมันมีอะไร
Moreno.
เมเรโน
I remember that case.
ฉันจำคดีนี้ได้
Belfry, can you call up the Moreno murder case?
เบลฟี่ หา คดีของเมเรโนหน่อยสิ มันน่าจะเป็นคดีที่ยังไม่ปิดอ่ะ
Should be in the unsolved file.
Of course.
ใช่แล้ว
The brother of Elena Moreno, a local judge.
พี่ชายของอิ เรนาโมเรโน ผู้พิพากษา
She took a leave of absence from the bench directly afterward for family reasons.
ท้องถิ่น เธอลาออกจากตำแหน่งด้วยเหตุผลทางครอบครัว
It was a Court of
ต้องเป็นฝีมือ
อืม
Owls hit.
ของสภานกฮูกแน่
Let me see what else I can find out.
ฉันขอหาข้อมูลเพิ่มก่อน มีไพ่4ใบ แต่เป็นภาษาที่อ่านไม่ออกนะคะ เราจะใช้ดวงตาทิพย์ในการอ่าน เฮ้ย อะไรเนี่ย อันนี้ อ๋อ มีด คำใบ้คือมีด โอเค มีดเหมือนมีลายตาคุด อ๋อ ไม่ใช่ <laughs> มันเหมือนตาคุดด้วยตรงนี้ เหมือนจริงๆเลย รูปมีด ก็ต้องเลือกมีด ไหนอะ
<chuckles> นี่ไง
อันไหนอะ
เจอตั้งนานแล้ว
อ๋อ อันนี้คือรูปมีดเหรอ ดูไม่ออกเลย
อืม
อ่ะแล้วมันทำไม ฉันว่าฉันก็กดติ๊กนะ ทำไมมันกลายเป็น ดิกทำฮะ
<chuckles> ไม่รู้ในนี้ก็บอกว่าเป็นเธอทำ
Belfry, looks like the court gave an order to
<chuckles>
เบลฟีดู เหมือนสภาจะมี
purge at the Chelsea Tunnel.
คำสั่งกวาดล้างที่อุโมงค์เชลซีนะ
Construction on the tunnel was shut down when the site was declared unsafe.
การก่อสร้างอุโมงค์ ถูกปิดตัวลงเพราะมีคำสั่งไซต์ไม่ปลอดภัย
Sounds like a cover-up to me.
ดูเหมือนจะมีบางอย่างปกปิดนะเนี่ย
Whatever's down there, the Court of Owls wants it kept hidden.
ไม่ ว่าอะไรจะอยู่ข้างล่างนั่นสภาคงไม่อยากให้ใครรู้
I'll head there now.
ฉันจะไปเดี๋ยวนี้
Take care and keep us updated.
ระวัง ตัวด้วย แล้วก็คอยอัปเดตสถานการณ์ด้วยล่ะ ดิกเนี่ยเขาไปเป็นไนท์วินเนี่ยเขาก็ไปทำงานทำการของเขาอยู่นะ เป็นคนที่มีงานมีการทำนะดิกเนี่ย ไปเป็นนักสืบนะ ดิกเขาเป็นตำรวจนะสายสืบ ชั้นต่ำ <laughs> อ่อยติด
เออ
สายสืบชั้นเขาเรียกว่าอะไร คือแบบเป็นยศแรกๆอ่ะ เอายังมีให้ไปอีกอ่ะ ไปต่อเลยนาย
Belfry, I'm in.
เบลฟี ฉันลงมาแล้ว
Looks like they hit some kind of underground tunnel.
ดูเหมือนพวกนั้นจะทำบางอย่างใต้อุโมงค์นี้
I'll probably lose comms down there.
การสื่อสารอาจ ขาดหาย
Mark my location. I'll check in as soon as I can.
mark location ฉันไว้ด้วย
ย่อเข้ามาด้วยนะ
Copy that.
จะ
Be careful down there.
เล่นฮาร์ลีควีน แล้วมันก็อยู่ใน cutscene จะเล่นฮาร์ลีควีนแต่ดันได้ทารอนแทน เยี่ยม ไปทางไหนอะ ดิ๊กนายโดดก่อน ตายไหม
เออไม่ตาย
โอเค ไม่ตาย งั้นฉันก็โดดตาม นายมาเป็นหนูทดลอง มาวิ่งคู่กันหน่อยได้ไหม เหงา
เออ
เหมือนนายไม่ได้อยู่ด้วยอะ เก็ตป่ะ เสียงอะไรอะ เฮ้ยหลอนจริงนะนี่ แหม อวดท่าสวยจังเลยนะ ปึ๊บ
<chuckles> เท่ากับกระโดดสิ
ฉันจะกระโดดลงเฉยๆแหละ ฉันไม่ได้มีทักษะอะไรติดตัวเหมือนนายนี่นะ ยิ้วเลือดใครเนี่ย
<chuckles>
เอ้า cutscene นายได้ไงวะ
<chuckles> แล้วฉันเดินมาก่อนไง <chuckles>
เอ้า อย่างนี้ก็สลับไป cutscene ออฟได้ดิ
อืมมันสลับได้เลย
เพิ่งรู้นะเนี่ย
อืม อืม
จัดการเลยนะ จัดการเลย นี่ท่าสวยใช่ไหม
เออ
เอาเลย เอาเลย
นี่ แล้วก็ยิงใส่
เอามันหลบพอดีเลยอ่ะเย้ช่วยด้วย
เนี่ยมันแข็งแล้วเออ
เกินรอบไปหน่อยนึง ไปไหนต่อ
อืม
เออดิกเดินหน่อยดิกดิกเดินดิกเดินดิกเดิน
เขาบอกให้เดินหาต่อ
<laughs> ภาษาแปลกๆเนาะดิกเดิน
<chuckles>
เฮ้ยเท่ว่ะเท่เท่เออสองคนนี้อยู่ด้วยกันเท่ อ๋อต้องเปิด แต่ออฟเปิดประตูไม่ได้ใช่ไหม
อืม
โอ้แต่ออฟเข้า cutscene ได้เอ้ยอย่างนี้ก็สลับได้ดิเออแล้วออฟ ก็ปล่อยเทีย
You've got to be kidding me.
เข้ากดตลอดเลย
This place is huge.
<chuckles>
ว้าวนี่มันอะไรอ่ะ สายไฟเหรอ
อืม
เสาไฟ
เสาไฟฟ้า
ก็เหมือนเสาไฟฟ้าเนอะ มันคือเครื่องจักรไหม
มันไม่ได้เหมือนมันคืออะไร <chuckles> มันคืออะไรอะถ้างั้นสแกนดูไหม
ไม่น่านะไม่น่า สแกนได้นะ
อืม
อ้าวแล้วนายมาสวมรอยแทนฉันเลยเหมือนฉันเล่นไนท์วินเลย
เออ
โอ้ มันเป็นเหมือนแท่นขุดเจาะน้ำมันอะ เนาะอ๋อมันขุดเหมืองไงอ้าวแล้วไปไม่ได้ติดหินอุ้ยเสียงอะไรร้อนอ๋อต้องไปซ้าย
อืม
อุ้ยลื่น อ๋อนายก็ลื่นเหมือนกัน
ลื่นเหมือนกัน
<laughs> ไปทางไหนต่อ
มีการ save ให้ด้วยนะ
เออ save ให้นี่แหละ ยังหรูแวงแล้วสิแต่เนี่ย มีรอยข่วนที่กำแพงด้วย
อืม
อื้อหือมืออย่างหลอนน่ะ
Again with you things?
อืม
ทำไมพี่อเล็กไม่เคย
As long as they keep coming, we'll keep fighting.
ตรงวะ
<chuckles> น้องกดฮิวพี่แอร์แน่เลย
เออได้ไงอ๋อออฟยิง เฮ้ยเอ้ย
นี่ ขบู
ไกลเกิน ดูมันย่องออฟ
นี่ นี่แน่
อ้าวโหฉันตีลังกาเกอร์เลย
<chuckles>
อ้าวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันเขียวๆกระพริบกระพริบ
อื้อค้าง <chuckles>
คืออะไรค้างอย่าบอกว่านายหลุดออกไปนะ
<chuckles> ฉันเลยกระโดดเลยนะไม่ใครไม่รู้เปิดประตู
<laughs> ฉันเห็นมือนายค้างเหมือนกันอยู่ที่ขาฉันเหมือนนายกำลังจะเอื้อมมือจับอะไรสักอย่าง ประตูเปิดอัตโนมัติค่ะ ทางนี้ทำไมเดินเข้ามาได้
อืม
ทางที่เขามีให้ไปไม่ไปนะเราจะต้องไปทางที่เขาไม่ได้มีให้ ซึ่งไม่ได้มีอะไรเลย ทำอะไรอ่ะ
เออ
ไป
ยืนรอ
นี่ค่ะเขามีงานรอกันด้วยอ่ะ นายรอฉันด้วยเหรอ ไป ว้าว
อืม
อ่ะแล้วพอฉันหยุดนายก็หยุด
อะไร
ฉันไม่ได้อยากหยุดนะฉันแค่ติด
<chuckles> นี่คืออะไร
<gasps> เลย
เกิดอะไรขึ้น
ฉันกระโดดเลย
<chuckles>
กระโดดเลย ไม่ต้องมาเต้น
<chuckles>
ต้องเล็งไหม
โอ้
<laughs> นายโดดเลนเดียวกับฉันเลยเมื่อกี้ฉันก็เลนนั้นแหละ
<chuckles> <chuckles>
No one around.
นายรู้หรือ ยังว่าเมื่อกี้ฉันเจออะไรมา
Maybe now I can get a sample of whatever they're mining down here.
ไปถึงได้ไง เกิดอะไรขึ้น
ทำไมอ่ะหน้าจอออฟมันอันนี้เหรอ
ไม่ เพิ่งมาถึงเฉย
อ๋อพี่เอกกำลังทำกัน แก้ปัญหาชาวอยู่
ๆอืม <chuckles>
เขาบอกว่า เอ่ม โอ้ย จะใช้เมาส์ชี้ก็ชี้ไม่ได้ กดซันฟิกอะไรเนี่ย มันอ่านว่าอะไรวะ
ซัลฟูริกแอซิด
เออ โอ้ต้องให้วิศวะมาอ่านเนี่ย
<chuckles>
ฉันเป็นครูฉันจบคณิตอะวิศวะเลยอ่านให้ฟังหน่อยได้ไหมไปไหนวะ
จบครูอ่านไม่ได้
เป็นครูคณิตจะไม่เป็นครูฟิสิกส์ไป
<chuckles>
Maybe these samples
เขาบอกว่าใช้คอมโพสิต เป็นตัวลองดู แล้วมัน
ต้องไปใส่กับอันไหน
ไออะไร composite อ่ะมันเป็นแบบอันเก่าแต่อันใหม่คือ sulfuric acid
นั่นก็ดิ กดให้แล้วกับ
ก็ต้องใช้ composite
อยู่ไหน
เห็น mark ไหมเนะ
ไม่เห็น
ไม่เห็น
อ๋อ อ๋องั้นพี่ก็ อันนี้ได้เลยใช่ไหมไม่ได้ต้องกดเองอีก
อืม
อุ้ยเด้งขึ้นมาแบบตกใจ
Dionysium. The hell is that?
<laughs>
คิดว่าเอามือแบบ
I've never heard of it,
ยื่นขึ้นมา
but I'm also.
อืม
Guess that's my way out.
อยากกด แย่งแย่ง
So you're still alive.
แกยังไม่ตายอีกเหรอ
It's clear you don't understand your place.
เห็นได้ชัดว่า แกไม่เคลียร์
We earned our power.
ถึงจุดยืนของแก
We shaped Gotham into the great city she is today.
เรามีอำนาจ เราสร้างก็อตแทมให้เป็นเมืองที่ดียิ่งขึ้น
We are the protectors, not you.
เราคือผู้พิทักษ์
You're just bats.
ไม่ใช่แก แกก็แค่พวกค้างคาว
And owls devour bats.
และค้างคาวคือเหยื่อของนกฮูก
เหมือนจะมาเยอะ อย่างนี้ต้อง ขย่อขบูม
โอ้โหจะทำอะไรก็ไม่บอกกันเลย
ยิงมา เข้ามาในวงไปไม่ได้
ลงไปได้ไหม เออวงอยู่นานนะ
เออ แล้วตอนนี้ก็ไม่มีแล้วด้วย
โอ้ย โอ้ย
นี่เน่
อ้าวเหี้ยกดชุบไม่ทัน่
นี่เน นี่เน่
ง่วงมีการแช่แข็งทิ้งไว้สุดยอด โอ้ย
แล้ววิ่งไปตบเลยนะ
พอดีแล้วมันก็กระเด็นไปใส่พอดี โอ้มีล้มด้วยเหรอทำไมพี่จำไม่ได้วะ
<laughs>
พี่จำอะไรไม่ได้เลย
ดีแล้วไงมันเล่นใหม่
เออก็จะได้ acting ใหม่อีกรอบนึง
อืม
acting ที่เรียวอีกครั้งหนึ่ง
<chuckles>
ทำไมมันมีน้ำบาดาลมันเยอะขนาดนี้ล่ะ ถ้าคุบตีขา
น้ำ น้ำบาดาลน้ำ ทะเลมากกว่ามั้ง
That's my cutie.
โอ้หนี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 นายอย่ามาแย่งจุดฉันอีกอะ
ดีไม่ได้
เย้ย
<chuckles> ลาก่อน
เอา
เงียว <laughs>
เข้าคัตซีนนี้เฉยเลย
เงียว
ไปทางไหน ลาก่อนจริงๆอ่ะนายทิ้งฉันน่ะดิ
<laughs>
เนี่ยมันหลักฐานนายทิ้งฉัน
<chuckles>
อุ้ย เนี่ยกระดิบให้ ไปทางไหนต่อ
<chuckles>
ไม่คิดจะช่วยกันหน่อยเลยเหรอ เออเฮ้ยเอามันเข้าไปก่อน
<chuckles> เฮ้ย กระดึบแล้ว <chuckles> กระดึบไปแล้ว <chuckles> มัวแต่เอ๋ออยู่ปิดสักที <chuckles>
นายควรดูแลฉันไหม
<chuckles>
Where am I?
พอประตูเปิดได้วิ่งหนีเข้าอ่ะก่อนเอาตัวรอดแล้วนายแย่ว่ะเลย
<laughs>
เฮ้ย น่าจะให้นายเป็นคนเปิดประตูไหม ฉันก็ได้วิ่งเข้ามันจะได้ดูเป็นสุภาพบุรุษขึ้นมาเข้าใจไหมเมื่อกี้มันไม่ได้เลย
<chuckles>
<laughs> วิ่งเข้าแบบเอ๊ะเมื่อกี้ใครนะแวบเข้าไปอย่างเร็ว เลย
Not out of the woods yet.
เย้ ไม่ค่อยกันนิด เลยนะ
Belfry, you there?
มันแบบพอประตูอ้าปุ๊บถอยฉันจะเข้า
We seem to have you back, Batgirl. Are you all
ก่อน
ผ้าคลุมกลับด้านด้วย
right?
I'm fine. The Court is
ประมาณว่า
ผ้าคลุมพี่แอร์อะ
mining some strange substance,
อะไรเหรอ
มันแบบดึงไปที่ไหนก็
and it looks a hell of a lot like...
ไม่รู้ อ้าว ยังจะ พังอีก
Belfry, you're cutting out.
เบฟี่สัญญาณหายเบฟี่
Belfry?
You take forever to do the simplest of tasks.
เอาแต่ทำงานง่ายๆพวกนี้ตลอดเวลาเลยหรือไง
We have things to discuss. Come find me.
อ่ะเรามีเรื่องต้องคุยกันมาหาฉันด้วย
<chuckles> ผ้าคลุมกำลังแบบกลับด้านหรืออะไรสักอย่าง <chuckles> แล้วกลับด้านตลอดด้วยนะ
พี่เห็นปกติ พี่เห็นปกตินะครับ
มันแบบกลับ <chuckles>
สวัสดีค่ะ
มันกลับด้านแบบแปลกๆกลับด้านแบบ
ไม่นายอย่ามาจับผิดฉันไม่ต้องเลย
ผ้าคลุมคลุมหน้าอะ
ฉันโกรธนายที่นายหนีก่อนฉันว้ายตก
<chuckles>
The Court of Owls is watching.
สภานกฮูกเฝ้ามองอยู่
From inside of Gotham's walls.
ภายในกำแพงเมืองกอตแธม
They lurk in every shadow.
พวกเขาแฝงตัวอยู่ทุกเงามืด
And they rule you,
เพื่อปกครองคุณ
one
ให้เป็น หนึ่งเดียว
and all.
You used us.
เธอหลอกใช้ เรา
You knew about the court and waited for us to do the dirty work for you.
เธอรู้เรื่องสภาแล้วหลอกให้เรา ทำงานสกปรกให้
When I was still part of the League,
ตอนที่ฉันอยู่ในลีก
we observed the court's growth in Gotham.
พวกเรา เฝ้าดูการเติบโตของสภาในกอตแธม
Now you can see the city's rotten core.
ทีนี้เธอก็ได้ เห็นแล้วว่าเมืองนี้มันเน่าเฟะแค่ไหน
They call what they're mining
พวกนั้นเรียกสิ่งที่กำลังขุดว่าไดโอนิเซียม
Dionysium. But it looks like it's from a Lazarus pit.
และดู เหมือนมันมาจากบ่อลาซารัส
A foul substitute for the true miracle.
สิ่งที่ ทดแทนสิ่งมหัศจรรย์ได้จริง
A contaminated extract.
สสารเจือปน
For centuries, the court has been looking for a fountain of youth.
ผ่านมาหลายศตวรรษที่สภา พยายามตามหาน้ำพุแห่งความเยาว์ วัยแต่พวกนั้นกลับเจอวิธีสร้างปีศาจอมตะแทน
Instead, they found the makings of undying monsters.
So those talons.
และนั่นก็คือทารอน
That's what they're using to create them.
นี่คือสิ่งที่พวกเขาใช้สร้างมันขึ้นมา
So why not make a trade?
แล้วทำไมถึงไม่แลกเปลี่ยนบ่อลาซา
A Lazarus pit for their science.
รัสให้พวกนักวิทยาศาสตร์
You'd have a loyal army without ever recruiting another ninja.
คุณจะได้มี กองทัพภักดีโดยไม่ ต้องจ้างพวกนินจา
<laughs> Even in their current debased state, the League would never descend to such banality.
แม้ตอนนี้ลีก กำลังจะอ่อนแอ แต่ก็ไม่มีวันคิดทำอะไรอย่างนั้นแน่นอน
And the court's greed and corruption
อีก อย่างความโลภและการ คอร์รัปชันของมันเองทำให้มันไม่
prevent them from ever mastering the secrets of the Lazarus Pits.
สามารถรับรู้ความลับของบ่อลาซารัสได้
Of course, you get to use the Lazarus pits because you're so generous and kind.
ใช่สิ คุณมาใช้บ่อ ลาซารัสได้นะ เพราะฉัน ใจกว้างและใจดีมาก โอ้
Oh, those are some harsh words.
พูดแบบนั้นมันแรงมากนะ
I gave you back your friend,
ฉัน คืนชีวิตให้เพื่อนของเธอ
Jason.
เจสัน
I knew it.
ฉันรู้
And I know you didn't do it as some kind of favor to me or Bruce.
และฉันรู้ว่าคุณไม่ได้ทำเพื่อฉัน หรอก หรือบรูซ
I suppose gratitude was too much to expect in exchange for another stab at life.
ฉันหวัง ว่าจะได้ทดแทนเพื่อแลกเปลี่ยนกับชีวิต ที่มอบให้
He didn't ask for your help, Talia.
เขาไม่ได้ขอให้คุณช่วยทาเรีย
None of us did.
พวกเราด้วย
With Bruce gone, the court's operation grows.
เมื่อบรูซจากไปสภาเริ่มเติบโตส่วน
The League of Shadows will raze Gotham to the ground unless you silence the court.
League of Shadow ก็ล่มสลาย กอตแธมก็จะไม่เหลือชิ้นดีเว้นแต่ เธอจะทำลายสภานั่น
Just spit it out, Talia. You want the voice gone, and you want to use us to do it for you.
ยอมรับซะทา เรีย เธอต้องการให้พวกเราจัดการพวกนั้นให้
But what do you get out of it?
แล้วเธอจะได้อะไร
I'll do what I can
ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเบนความ
to distract the League.
สนใจพวกลีกและทำให้ทาง
And your path to the Court of Owls will be clear.
เข้าสู่ สภาของเธอเคลียร์นะ
Hey, Alfred, did the city records turn up anything?
เฮ้ยอัลเฟรด ในบันทึกได้อะไรบ้างไหม
They didn't.
ไม่เลย
According to the city permits, there's been no mining in Gotham City since the cauldron was completed.
จาก ประวัติการอนุญาต ของเมืองไม่มีการขุดเจาะในเมืองกอตแธมตั้งแต่สร้างหม้อน้ำเสร็จ
Judging from what we found last night,
สิ่งที่เราได้มาเมื่อ คืน
they've been digging down there for centuries.
พวกนั้นก็ขุดไว้ตั้งหลายศตวรรษแล้ว
Give this a listen, Alfred.
ลองฟังนี่หน่อยอัลเฟรด
Babs managed to repair some of the court voice recordings.
แบท ซ่อมไฟล์เสียงจากสภาแล้ว
Dionysium brought the Talons back to life.
ไดโอนิเซี ยมทำให้ทารอนฟื้นจากความตายเหรอ
Sort of.
ใกล้เคียง
Dionesium's basically weak as hell Lazarus pit water.
ไดโอ นิเซียมอ่อนแอกว่า ไอ้น้ำเวรลาซารัสนั่นมาก
Brings back motor functions,
มันสามารถฟื้นตัวได้ แต่
but free will's as good as gone.
ไม่มีความรู้สึกนึกคิดด้วย
So what is a Talon exactly?
งั้นทารอนคืออะไรกัน แน่เป็นแบบ
Some kind of feral zombie assassin?
ซอมบี้นักฆ่าที่โหดเหี้ยมเงี้ยเหรอ
We've all seen weirder shit.
เราก็เจออะไรแปลกๆมาเยอะ
Maybe.
มันก็อาจจะ
Feral zombie. Sounds like Jason, all right.
ซอมบี้ แสนดุร้าย ฟังเหมือนเจสันนะ
I recognize a voice.
ผมจำเสียงนี้ได้
The older woman is Constance Cobblepot, I'm fairly certain.
ค่อนข้างมั่นใจว่าหญิงแก่ คนนี้คือคอนสแตนคอปเปอร์พอต
And the others?
แล้วเสียงคนอื่นล่ะ
More difficult to say.
บอกยากมาก
Maybe if I heard them in person.
ถ้าผมได้ฟังเสียงนี้ด้วยตัวเอง
In person. Tim, put the waveforms on the screen.
ทีมเอาขึ้นเสียงขึ้นจอหน่อย
It's hard to find a match with all the damage and voice modulation.
มันยากมากที่จะ จับคู่เสียงที่ ตรงกันโดยที่มีเสียงรบกวน แม้จะปรับเสียง
Maybe the matching system would have better luck if...
แล้วก็อาจจะมี โชคถ้า
We match what we have against the live voices.
เราจับคู่เสียงนี้ กับเสียงสด สนุก ดีแต่เราจะหาไอ้โง่พวกนั้น
Fun, but how do we find these jackasses?
Two words.
จากไหนสองคำ
Orchard Hotel.
ออชาโฮเทล
The Masquerade.
ปาร์ตี้หน้ากาก
The event of the season.
งานประจำปีที่จัดขึ้น เพื่อนายท่านบ
This year's dedicated to Master Bruce.
รูซ
Gotham's rich, dress up, pretend they're humanitarians.
พวก คนรวยในก็อตแทมที่แต่งตัวและแสร้งทำเป็นคน ดี
I've been a few times.
ฉันเคยไปมา 2-3 ครั้ง
So it's Dirtbag Central.
งั้นก็คือศูนย์กลางพวกขยะ
With so many of Gotham's elite together, security at the Masquerade will be tight.
เราคนมีฐานะของก็อตแทมจะมา รวมตัวกัน การรักษาความปลอดภัยต้องแน่นหนา แน่
Finding out their plans first would give you an important advantage.
ที่ สำคัญเราต้องมีแผนที่ให้พวกคุณได้เปรียบ ที่สุด
I'll tweak our masks to record telescopic audio.
ผมจะอัปเกรด หน้ากากทุกคนให้ บันทึก เสียงด้วยกล้อง
If we can get a good vantage point,
ได้ แล้วเรา หามุมดีเราอาจจะเก็บเสียง
we may be able to put some faces to these mystery voices.
ปริศนาพวกนี้ได้ครบทุกคนเลยก็ได้
Sounds like our kind of party.
ดูเหมือนเราจะได้ไปปาร์ตี้แล้วสิ